กฎของความชัดเจนก่อนครับ คุณรู้ไหมครับมีคนหลายคนนะครับในวันแรกที่ทะเลาะกันนะครับก็เฮ้ยเนี่ยมันทำกับฉันอย่างเงี้ยไม่ยอมนะครับมันทำให้ฉันเสียศักดิ์ศรีทำไงดี ก็ทะเลาะกันครับเป็นไงเป็นกันหย่ากันให้ขาดเลิกกันให้ขาด พอระยะเวลามันห่างมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งครับเราเรียกว่าปฏิกิริยาของออกซิโทซินมันหลั่งครับมันทำให้คุณกลับไปคิดถึงเขาเหมือนเดิมไอตอนแรกที่เลิกกันคือเหมือนกับว่าวันนี้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายแต่พอคุณห่างมาสักระยะหนึ่งกลายเป็นว่าคุณกลับรู้สึกเขาอีกแล้วครับ วันนั้นมองเห็นโทษของเขาเนี่ยโอ้โหเท่ากับภูเขาครับ แต่วันนี้กลับรู้สึกคิดถึงเขาอีกแล้ว สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับสาเหตุมันเป็นเพราะใจของเราเนี่ยมันไม่มีความชัดเจน จนหลายหลายเคสตอนนี้ครับอีกใจหนึ่งก็อยากได้กลับนะ แต่อีกใจหนึ่งก็แม้เจ็บใจ ก็ไม่อยากได้กลับแต่พอก่อนนอนก็หยิบมือถือมาไปส่องอีกอยากได้กลับ พอตื่นเช้าก็ส่องอีกทีเอ้ยคิดถึง แต่พอช่วงเวลากลางวันก็รู้สึกว่าเอ้ย แต่มันก็ทำฉันเจ็บเหมือนกัน คือดูเหมือนกับว่าความคิดของคุณมันตีวนแล้วอยู่ในวังวนในอ่างเนี่ยครับ คุณอยู่ในวงกลมเนี่ยนะครับแล้วคุณก็ไม่สามารถออกจากวังวนของความคิดของตัวเองได้ครับลักษณะนี้เราเรียกว่าความคิดตีวนครับ อีกสักพักหนึ่งคุณก็จะหาวิธีการเฮ้ยเราจะลืมมันยังไงดีนะครับหาวิธีการลืมแฟนเก่าลืมยังไงดีก็ไปเสิร์ชวิธีการลืมแฟนเก่าใหญ่เลยนะครับ สุดท้ายถามว่าคุณออกจากวังวนได้ไหมก็ยังไม่ได้ครับถามว่าทำไมครับ เพราะคุณยังไม่เข้าใจความชัดเจนของตัวเองครับ คือพูดง่ายๆครับคุณยังไม่รู้ครับว่า สุดท้ายแล้วตัวเองจะเอาไงดีเพราะเดินหน้าก็ไม่ไหวจะถอยหลังก็กลับไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยครูคมจะมี กฎ10 ข้อครับที่ควรจะเป็นหลักยึดว่าเฮ้ยแฟนเก่าคนนี้ ยังไม่ต้องพูดถึงการดึงกลับนะแต่เฮ้ยแฟนเก่าคนนี้ ควรดึงหรือไม่ควรดึงกลับก่อน มันต้องมีหลักยึดก่อนครับว่าเฮ้ยคุณสมบัติอะไรบ้างที่ แฟนเก่าลักษณะนี้ฉันควรดึงกลับ คุณสมบัติอะไรบ้างที่ถ้ามันไม่ตรงตาม1 ใน 10เนี้ยคือไม่ควรดึงกลับ คราวนี้ความคิดของคุณมันจะไม่ตีวนแล้วเพราะคุณมีหลักเกณฑ์ในการยึด นะครับมันจะมี10 ข้อครับ อยากรู้ไหมไอ้หลักเกณฑ์10 ข้อนี้ไม่จำเป็นต้องตรงทั้ง10 ข้อแต่แค่ตรง1 ใน 10เนี้ยก็ดึงกลับ ถ้าคุณอยากได้กลับ มันไม่ผิดเลย แต่ถ้าใน10 ข้อนี้ไม่ตรงเลยแล้วคุณอยากได้กลับ นั่นคือสิ่งที่มันผิดพลาด คราวนี้คุณก็ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้ถ้าเขากลับมาจะเป็นยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดว่า ฉันมีคนใหม่แล้วแล้วถ้ามันกลับมาเนี่ยจะเสียใจไหมถ้าคุณเข้าใจ10 ข้อนี้ คุณจะไม่เกิดความคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะกลับมาหรือมันไม่กลับมาเลยครับคุณจะสามารถเดินก้าวไปต่อในวันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ได้แบบสวยๆหล่อๆหลักเกณฑ์ข้อที่1ครับ ก่อนที่คุณจะ ละเมอเพ้อพบอยากให้เขากลับมาเนี่ยคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเอ๊ะเขาสามารถ ไว้วางใจได้ไหม แอบมีกิ๊กมีน้อยมีชู้ต่างๆไหมมีไหมถ้าคนรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาสามารถไว้วางใจได้นะ นั่นก็เป็นเหตุผลครับที่คุณสามารถใช้จิตวิทยาในการดึงกลับมาได้แต่ถ้า ฉันรู้สึกว่าระหว่างที่คบหากันเนี่ยเขาไม่สามารถไว้วางใจได้ล่ะ นะครับ ก็มาดูหลักเกณฑ์อื่นครับว่าเอ๊ะเขาห่วงใยเราไหม นะครับอันนี้สมมุติว่า มันไม่ได้จริงๆฉันรู้สึกว่าเขาไม่สามารถไว้วางใจได้ ข้อที่2ครับคือเขามีความห่วงใยเราบ้างไหมถ้าเขามีความห่วงใยเราบ้างอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์อันหนึ่งที่ ไม่แปลกที่คุณอยากจะดึงกลับมาแต่ถ้าเขาไม่ห่วงใยเลยล่ะไว้วางใจก็ไม่ได้ห่วงใยก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อื่นๆอีกไหม ที่จะวัดเผื่อว่ามันตรงกับข้อไหนในการดึงกลับมา เพราะใน10ข้อถ้าตรงกับข้อไหนไม่แปลกที่คุณจะอยากดึงกลับมา แล้วคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นแต่ถ้ามันไม่ตรงกับ10ข้อนี้เลยแล้วคุณพยายามอยากดึงกลับมานั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่และไม่ควรดึงกลับมา10 checklist กับตรวจสอบว่าควรไปต่อไหมให้พิมพ์รหัสครูคมช่วยดูครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง10 checklist เนี่ยให้คุณเลยครับแล้วคุณสามารถเอ็กซเรย์ได้เลยว่าอ๋อคนคนนี้ ควรเอากลับหรือคนคนนี้ไม่ควรเอากลับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาเพราะว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ